สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะมีการจัดงานออนไลน์ events นะคะ หรือว่าเป็น Virtual Event การจัดประชุมออนไลน์ การจัดสัมมนาออนไลน์ หรือ events ออนไลน์กันอยู่บ่อย ๆ นะคะ วันนี้เนี่ยเราเลยนำทริคทั้งหมด หก ข้อในการจัดออนไลน์ events มาฝากกันค่ะ ข้อแรกเลือกกลุ่มเป้าหมายค่ะ ดูว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร ตัวอย่างเช่น วัยรุ่น วัยทำงาน หรือว่าวัยเกษียณ นอกจากนี้แล้วยังจะต้องดูวัตถุประสงค์ในการจัดงานอีกด้วย ว่าในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจัดไปเพื่ออะไร จัดวัน จัดเวลาไหนนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ การเลือกวิทยากร การที่มีวิทยากรที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านนั้นๆเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดึงดูดให้คนมาเข้าร่วมงาน แล้วก็มาดูเราผ่านออนไลน์มากยิ่งขึ้น ส่วนข้อสามนะคะ เราก็จะต้องเลือกแพลตฟอร์มที่ใช้ในการออนไลน์นะคะ ตัวอย่างเช่น Facebook Live Youtube หรือว่าจะเป็น Webex นะคะ หรือว่า Zoom ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ ส่วนข้อสี่ค่ะ ก็จะต้องเลือกสถานที่ในการจัดงาน ในที่นี้เนี่ยนะคะก็คือว่าการเลือกสถานที่ที่เป็นสตูดิโอ อาจจะเป็นห้องหรือว่าสตูดิโอเล็กๆก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้วิทยากรหรือว่าให้ทีมงานเนี่ยทำการถ่ายทำแล้วก็ไลฟ์ออกไปทางออนไลน์นะคะ ส่วนข้อห้าค่ะ ทำการประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook YouTube หรือว่าอาจจะประชาสัมพันธ์ผ่านทางออนไลน์ หรือว่าเป็น e-newsletter ที่เป็นจดหมายข่าวออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการไลฟ์นะคะ พวกกล้องนะคะ ไมโครโฟน แล้วก็ลำโพง และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงค่ะ หลังจากที่มีครบทั้งหมด หก ข้อนี้แล้วนะคะ ผู้จัดงานอาจจะทำการซักซ้อมกับวิทยากรแล้วก็ทีมงานก่อนก่อนวันงานจริงก็ได้ เนื่องจากว่าจะได้แต่ละท่านเนี่ยจะได้รู้ว่าตัวเองมีลำดับคิวยังไง แล้วก็ทำความเข้าใจหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง เพื่อให้การทำงานในณวันงานจริงเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ราบรื่น ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไมซ์ แอนด์ มอร์ ขอบคุณค่ะ